Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงาน high grade ตัวหนึ่งน่าสนใจจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ แต่ขอบอกก่อนเลยนะ ยุคผมอะเด็กรุ่นผมอะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าคนที่จะรู้จักเรื่องนี้ต้องเกิดในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ รุ่นผมเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เออแต่น่าสนใจก็เลยเอามารีวิวให้ดู นะฮะแล้วก็ที่รู้จักเนี่ยก็เพราะว่าปู่เล่าให้ฟังนะครับ คุณปู่เล่าให้ฟังนะ คุณปู่เคยเล่าไว้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้สนุกและเป็นต้นฉบับของแนวหุ่นผู้กล้า <laughs> ตามนั้นนะฮะนั่นก็คือ จันจันจัน high grade RYUJINMARU ครับ <coughs> น้ำลายติดคออ่านะฮะจากเรื่องเทพบุตรไม่ใช่ วาตารุ เทพบุตรสองโลก นั่นเองอ่า ใครเคยดูบ้าง ไม่เคยดูเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักเออเคยผ่านตาบ้างในเกมซูเปอร์โรบองซูเปอร์โรบอทนะฮะ ตามนั้น <laughs> ถามว่าฉายช่องไหนฉายช่องห้าตอนเย็น เดี๋ยวไม่รู้ คุณปู่เล่าให้ฟัง อ่ะนะครับ ตัว artwork หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ นี่สวยนะเท่นะนะครับ ก็จะมาในท่าพิฆาตของตัว RYUJINMARU นะครับ ก่อนหน้านี้งาน high grade ในซีรีส์นี้ออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือโชโชมาจิน RYUJINMARU นะครับ แล้วก็พี่ bandai ริวเซมารุนั่นเองอ่าและตอนนี้ bandai กลับคืนสู่สามัญออกร่างแรกมาก่อนเลย นั่นก็คือ RYUJINMARU นะครับ เมื่อประกอบตัวน้องเสร็จแล้วเนี่ย ตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่เฮ้ยแกเขาแยกชิ้นแยกสีมาให้อย่างดีเลยนะ สวยนะสวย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 นะครับสำหรับ RYUJINMARU ตัวนี้นะฮะอ่าในส่วนของจุดขยับ นี่ น้องสามารถโพสท่าได้เยอะมาก เฮ้ยแต่ที่ฉันตกใจก็คือ น้องสามารถทำท่าเตะท่านี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่คือดีเลยนะ เนี่ยทำท่าเตะแบบนี้ได้นะฮะทำท่าจับดาบได้นะครับ action ต่างๆ นานาได้ แล้วก็ทำท่าพิฆาตได้นะครับ ในทุกๆตอนเราก็จะเห็นท่านี้นะฮะเป็นซะส่วนใหญ่ เป็นท่าปิดฉากนะครับ ก็บอกอีกครั้งนะฮะว่า ใครที่ไม่รู้จักเรื่องนี้ไม่แปลกเพราะคนที่รู้จักเรื่องนี้คือยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะฉันก็ไม่รู้จักเรื่องอะไรก็ไม่รู้เอออ่ะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของตัว RYUJINMARU ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าตัวงานจะเป็นยังไงปะ ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาปลุกพลังวัยเยาว์ในตัวคุณนะครับลองหลับตาและสัมผัสถึงอวกาศในตัวคุณ นั่นแหละครับพลังคอสโมไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของ RYUJINMARU กล่องนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้ โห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  มาถุงแรก เดี๋ยวนี้ bandai อ่ะชอบรวมถุงแบบนี้เออไม่เข้าใจนะปกติมันจะเป็นถุงหนึ่งแผงสองแผงแต่อันเนี้ยเป็นแผงถุงหนึ่งกี่แผงเนี่ยสี่แผงนะฮะเออเดี๋ยวนี้ bandai ชอบทำแบบนี้นะคะอ้อออกตัวก่อนนะ ต้องบอกว่างาน high grade ของ bandai นะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับงานของ Playmax หรืองานจีนที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่านะฮะไม่คิดว่าเลยตัวงานพลาสติกของ bandai กับ Playmax เนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับตัว Playmax เนี่ยผมได้ต่อแล้ว มีความรู้สึกว่า มันมันไม่แน่น มันไม่แน่นหมายถึงว่า ตัวพลาสติกอะต่างกันนะฮะตัวพลาสติกเนี่ยต่างกันนะอ่า งานของ bandai ความความแน่นของพลาสติกเนี่ยเนื้อพลาสติกเนี่ยจะดีกว่านะฮะและที่ได้ดูข้างกล่องเนี่ย จุดขยับของ bandai ขยับได้ดีกว่าของ Playmax นะครับก็เดี๋ยวเราต้องประกอบกันให้เสร็จนะครับถึงจะรู้ว่าจุดขยับเนี่ยของตัวน้องเป็นยังไงบ้างนะครับมาถุงแรกนะครับ ก็เป็นในส่วนของแผงพลาสติกสีแดงนะฮะซึ่งเราก็ดูรู้แล้วล่ะว่าเป็นในส่วนของหัวไหล่แล้วก็ด้ามดาบนะครับก็เนี่ย ตัวมังกรเนี่ยไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นชิ้นพลาสติกแปะลงไปนะครับ ตัวแผงสีดำนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้า หน้าของ RYUJINMARU อยู่ตรงนี้ นะครับสีเขียวใสเนี่ยเป็นลูกตานะฮะแล้วก็เป็นจอยข้อต่อต่างๆนะฮะของตัว RYUJINMARU นะครับในแผงสีดำนะในส่วนแผงสีแดงใส นะครับก็เป็นในส่วนของส่วนหัว นะฮะส่วนตรงหน้าผากนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของปากกาธามะนะครับที่อยู่ตรงอกนะครับ เนี่ย อ่านะครับถุงถัดมา ฉันทำใจมาแล้วล่ะ ว่าสีทองเขาก็ต้องมาเป็นแบบนี้ ทองเป็นแบบนี้นะอ่ะแต่พอต่อเสร็จแล้วน้องก็สวยเองแหละแต่ใครอยากได้ทองท้องทองก็ไปทำสีเพิ่มได้นะครับเพราะตัวงานแยกชิ้นแยกสีมาให้แล้วนะครับแล้วก็รายละเอียด detail เนี่ยของตัว RYUJINMARU เนี่ยมันจะมีไม่เยอะนะเพราะว่าเขาอิงตามอนิเมะนะฮะตัวอนิเมะเนี่ยรายละเอียด detail จะมีไม่เยอะนะครับด้วยความที่ว่าหนึ่งมันเป็นการ์ตูนเก่าแหละสองเขาออกแบบมาแบบง่ายๆนะฮะบอกแบบมาแบบง่ายๆนะรายละเอียด detail ก็จะมีอะไรไม่เยอะเท่านะครับอ่ะในส่วนของชิ้นในจวนว่ะในส่วนของชิ้นสีทองก็จะเป็นกรงเล็บตรงหัวไหล่นะครับเป็นมังกรตรงหัวไหล่นะฮะเป็นดาบเป็นส่วนหัวนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะฮะด้านหลังเป็นแผงสีน้ำเงินนะครับเป็นแผงสีน้ำเงินก็น่าจะเป็นตัวนะฮะเป็นตัวเป็นหัวอ่านะฮะของตัว RYUJINMARU นะครับ ตัวงานมี undergate ไหมตัวงานนะฮะแผงสีน้ำเงินไม่มี undergate แต่ตัวชิ้นงานกับ runner เชื่อมกันแบบบางๆแกเห็นไหมบางจุดนี่คือบางมากเลยนะอันนี้จุดข้อต่อเห็นไหมนะครับก็ใช้ครีมคมๆในการตัดและเก็บงานนะฮะคิดว่าน่าจะมีทิ้งรอยบาดเจ็บมั่งในส่วนของสีน้ำเงินนะครับคิดว่าน่าจะมีทิ้งรอยบาดเจ็บนะฮะในส่วนของแผงสีสีเหลืองทองอันนี้ก็ไม่มี undergate นะฮะแผงสีแดงก็ไม่มี undergate นะครับถุงสุดท้ายเป็นในส่วนสีขาวนะฮะอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าเป็น parts มือของน้องนะครับเป็น parts มืออ่าแล้วก็อันนี้ไม่มั่นใจว่าต้นขาหรือหัวไหล่อันไม่มั่นใจจริงๆนะนะฮะแล้วก็มีในส่วนของหน้ากากตรงปากของ RYUJINMARU นะครับด้านหลังแผงสีขาวด้านหลังก็จะเป็นในส่วนขานะครับเป็นในส่วนขาอ่าส่วนอื่นไม่รู้ละคือเป็นอะไรนะครับมีแค่นี้เลยหมดแล้วเบาๆนะครับ artwork หน้ากล่องไม่มีอะไรแล้วนี่ไหมโบเบนะฮะ artwork หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้อ่าเป็นท่าพิฆาตนะครับนี่ด้านหลังก็จะบอกว่าหุ่นชื่อไร RYUJINMARU คนขับคือใครคนขับคือวาตารุเด็กคนนี้นะฮะก็ RYUJINMARU เนี่ยเกิดจากดินน้ำมันที่เอาปากกาธรรมะไปแปะนะฮะอืมตามนั้นเลยจริงๆอ่านะแล้วก็ ตัวหุ่นนะฮะให้อะไรมาบ้างนี่เขาก็จะบอก ให้ดาบให้พาสมือมานะครับส่วนหัวขยับได้แบบนี้นะฮะประกอบเสร็จแล้วเป็นแบบนี้โพสท่าอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าใครจะทำสีเขาก็จะบอกสีคร่าวๆมาว่ามีสีอะไรบ้างนะครับสำหรับ RYUJINMARU ตัวนี้อ่ะ มานับแผงกันเถอะมีกี่แผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแผงนะครับ สาอ่าสี่แผงใหญ่แล้วก็สี่แผงเล็กนะครับมีแค่นี้เลยจ้า อ่า นะขั้นตอนการประกอบนะครับเขาให้เราประกอบจากส่วนหัวก่อนนะฮะมาส่วนตัวมาแขนซ้ายมาแขนขวาขาซ้ายขาขวานะครับแล้วก็เอามารวมร่างกันประกอบดาบ จบ ปิ้งเสร็จแล้วมีแค่นี้เลยนะครับและในส่วนของอขั้นตอนการประกอบแต่ละขั้นตอนไม่ได้บอกมาว่าใช้แผงอะไรบ้างนะครับมันมีแค่แปดแผงเองแกมันหาง่ายๆอยู่แล้วแหละนะฮะและเขายังบอกด้วยว่านี่ ถ้าจะโพสท่าพิฆาตเซตแบบไหน นะครับเขาก็จะบอกมาว่าเนี่ย ต้องเซตแบบไหนนะครับสำหรับท่าพิฆาตก็คือท่าฟันดาบเนี่ยเนี่ยท่าแบบท่านี้นะฮะก็ศึกษาคู่มือดีๆนะครับจากที่ดูคร่าวๆแล้ว ประกอบไม่ยากนะประกอบไม่ยากอืมประกอบไม่ยากอารมณ์เหมือนประกอบ เอส ดี ที่มีแผงเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มีเท่านี้เลยสำหรับ RYUJINMARU ตัวนี้นะครับ ใครที่เก็บ น้องวาตารุอยู่ก็ห้ามพลาด high grade RYUJINMARU ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเปิด multiverse ปลุกพลังวัยเยาว์ในตัวให้ตื่นขึ้นและสัมผัส seventh sense ในการประกอบน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ ออกทะเลไปเรื่อยเลยว่ะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันนะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องจะเป็นยังไงไป ไปประกอบกันเลยครับ แต่แต่แต่แดนแล้วผมก็ประกอบ RYUJINMARU เสร็จแล้วนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับประกอบแป๊บแป๊บก็เสร็จนะครับ ตัวพลาสติกตัวงานแยกสีแยกชิ้นมาให้เป็นอย่างดีนะครับใครที่จะเอาไปทำสีเพิ่มก็ไม่ยุ่งยากครับเพราะตัวงานอย่างที่บอกไปแยกชิ้นแยกสีมาให้เลยนะครับ ในส่วนของน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับและไม่มีจอย พี ซี นิ่มๆเลยนะฮะจัดว่าดีมากๆเลยนะครับพอประกอบเสร็จเนี่ย บอกเลยว่า RYUJINMARU ตัวนี้เด็ดดวงควงสว่านกว่าของ Playmax มากมายนะครับหนึ่งในเรื่องจุดขยับ สอง ในเรื่องจอย พี ซี สาม ไม่มีจอยบอลกลมๆนะฮะอ่าแล้วจอยข้อต่อต่างๆเนี่ยแน่นหนาแข็งแรงนะครับ จัดว่าดีนะใครที่เก็บ ซีรีส์วาตารุหรือว่าเก็บหุ่น RYUJINMARU เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับความสูงของตัวน้อง จากเท้าถึงเขา สิบเอ็ด เซนครับผม สิบเอ็ด เซนนะครับและถ้าใครถามพี่ครับพี่ครับทำไมน้อง RYUJINMARU ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเลยต้องบอกว่าตัวนี้ทำตามอนิเมะเลยนะครับทำตามหนังการ์ตูนนั่นเองนะฮะเอาจริงๆคือตัว RYUJINMARU ก็แทบไม่มีรายละเอียด detail อะไรอยู่แล้วนะฮะก็ถ้าโทษใครต้องไปโทษวาตารุนะครับวาตารุเป็นคนปั้น RYUJINMARU ขึ้นมานะไม่มีรายละเอียดไม่มี detail อะไรเลยนะครับ ก็นี่ให้ดูใกล้ๆเฮ้ยแกมันสวยและเท่นะ เออเอาจริงๆอ่าสวยและเท่นะครับแต่เอาจริงๆนะคือรูปทรงเนี้ยเขาเคารพความเป็น original ของอนิเมะนะครับแต่ถ้าใครอยากได้รูปทรงที่มันดูดีดูเท่แนะนำให้ไปซื้องาน Next Age นะครับเป็นงานสำเร็จงานจุดขยับนะฮะรูปทรงเขาก็จะดูดีขึ้นมานะครับก็เอาจริงๆอย่างบางคนอาจจะขัดใจตรงส่วนหัวอ่ามันอยู่ติดกับ มันอยู่ติดกับตัวไปเลยครับ original เขาเป็นแบบนี้นะฮะวาตารุเออ RYUJINMARU ไม่มีคอนะครับ ตามนั้นนะฮะบูบี้น้องว่าเออแต่จริงๆนะพอต่อเสร็จออกมาฉันค่อนข้างว้าวนะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ จุดขยับของน้องนะครับในส่วนหัวไหล่เนี่ยสามารถขยับอย่างนี้ได้อีก เนี่ย อ่ายกขึ้นมาแบบนี้ได้อีกนะฮะขยับมาข้างหน้าได้อีกแบบนี้เลยแกอ่าก็สามารถทำท่าไม้ตายได้นะฮะก็คือจับดาบสองมือชูขึ้นเหนือหัวนะครับตามนั้นเลยนะฮะในส่วนของแขนก็ งอได้ขนาดนี้ นะครับงอได้ขนาดนี้ขยับได้เยอะอยู่นะเล้งของแขนเนี่ยขยับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ขยับในตัวชิ้นบ่า ขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยเอากัดเก็บก็ได้นะครับ และในส่วนหัวไหล่ก็สามารถที่จะกางขึ้นได้ อึ๊บอ่ะแบบนี้กางขึ้นได้นิดหนึ่ง นะครับ ส่วนขาล่ะ ขาก็งอได้จ้านี่งอได้นะฮะงอได้ขนาดนี้นะครับเท้าก็งุ้มลงมาได้หน่อยหนึ่งเห็นไหม แบบนี้นะครับอ่าก็จัดว่าดีนะในส่วนจุดขยับนะครับ อ่าในส่วนดาบข้างหลังอ่ะถ้ามันไม่เข้าล็อกมันจะดอกแดกแบบนี้นะครับก็จริงๆมันมีล็อกเห็นไหมตรงนี้ เนี่ยตรงชิ้นสีแดงเนี่ยอันนี้คือล็อกนะครับก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ดันให้ดังกรึบมันก็จะอยู่แน่นแบบนี้นะครับแต่ก็โดนนิดโดนหน่อยมันก็หลุดแหละนะครับสำหรับตัวดาบนะฮะ อ่าในส่วนของหัวก็ก้มได้ขนาดนี้เลย นี่ก้มได้ เงยได้ เงยได้ไม่มากแต่ก้มได้เยอะหันซ้ายหันขวาได้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ไม่มีคอเด้อ นะฮะก็เคารพตามแบบ original ในการ์ตูนเลยนะครับ เขาให้อะไรเรามาอีกนะฮะให้มือกำหมัดแน่นๆมาเลยเนี่ยอันนี้ อยู่ที่ตัวหุ่นแล้วนะครับแล้วก็มือกลางนิ้ว ให้มาคู่หนึ่ง นะครับมือกลางนิ้วให้มาคู่หนึ่ง แล้วก็มือถือดาบ ให้มาคู่หนึ่งเหมือนกัน นะครับ ก็ในส่วนของดาบเนี่ยจะเอามาให้มือถือเนี่ยเราไม่ต้องรื้อในชิ้นส่วนมือนะครับเราเพียงแค่ถอดตรงห่วงกลมๆนี้ออกจึ๊บแบบนี้นะฮะมันจะถอดออกกันได้แล้วก็ เอาดาบใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็เอาห่วงกลมๆกลับมาเสียบ เรียบร้อยอ่าก็ให้ RYUJINMARU ถือได้นะครับแบบนี้เลยอ่ะง่ายๆคร่าวๆนะครับในส่วนของ action ต่างๆเดี๋ยวจะทำให้ดูในตอนถ่ายรูปนะครับก็ จัดว่าดีนะครับจัดว่าดีสำหรับ high grade RYUJINMARU ตัวนี้นะครับจุดขยับขยับได้เยอะนะครับก็เอาจริงๆคือต่อเสร็จแล้วว้าวไหมว้าวอืมว้าวนะยิ่งใครได้เคยเล่นงานอื่นๆมาอย่างเช่นงานของ Playmax เนี่ย ว้าวแน่นอนนะครับจัดว่าดีครับจัดว่าดีมากๆเลยสำหรับ RYUJINMARU ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน High Grade RYUJINMARU ตัวนี้สำหรับผมปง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 ให้เลยนะครับ ตัวงานต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ และที่สำคัญแยกสีแยกชิ้นมาให้เป็นอย่างดีนะครับ ใครจะเอาไปทำสีเพิ่มก็คิดว่าน่าจะเอาไปทำได้ง่ายๆนะครับ แต่ตัวงานไม่มี underglaze ดังนั้นในส่วนชิ้นสีน้ำเงินจะทิ้งรอยบาดเจ็บให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ส่วนสีทองมีนิดหน่อย สีขาวนี่ไม่เห็นเลยนะครับ ก็ทำใจเรื่องรอยบาดเจ็บนิดนึง เพราะมันไม่มี underglaze เด้ออ่ะแต่ถ้าใครเอาไปทำสีไปพ่นเคลียร์เงาหรือไปเก็บงานดีๆ ก็สวยเพิ่มได้ครับผม ก็บอกเลยว่าสำหรับ วาตารุ เอ้ยไม่ใช่ RYUJINMARU ตัวนี้ปลุกพลังวัยเยาว์ในตัวคุณจริงๆครับผม งานดีมาก เออ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เด็กหนวดทั้งหลายห้ามพลาดเด้อ ของดี <laughs> ว่าไปนั่น อ่ะเป็นเวลาครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับน้อง RYUJINMARU ตัวนี้ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ หรือจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกัน ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะ กดไลค์ฉันหน่อยนะครับ รัก Hobby Bear ชอบ Hobby Bear กดไลค์ Hobby Bear หน่อยนะครับมวยมวยปิ้วปิ้วปิ้วให้ไปสามปิ้วเลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะช่องนี้เป็นช่องที่ไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับ บางครั้งก็อัพคลิปไม่เป็นเวลาครับผม เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมวะ <laughs> นะฮะ มันเป็นคอนเซปต์ของช่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และไลฟ์ใหม่ๆ จากทาง Hobby Bear นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับ ไปละจ้านะ บ๊ายบาย มัมมัมมัม